อยากแปลงพัดลมจากบูชเป็นลูกปืนต้องทำอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยนะคะ ก็คือขนาดของพัดลมค่ะ ว่าพัดลมของเราขนาดกี่นิ้ว วิธีเช็คง่ายๆนะคะ ให้เราเอาไม้บรรทัดวัดจากรูกลางค่ะ ไปถึงขอบใบตัวนี้ 9 นิ้วนะคะ เอาไปคูณ 2 ค่ะ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 แสดงว่าพัดลมตัวนี้ขนาด 18 นิ้วค่ะ วัดจากใบนะคะ เมื่อเรารู้ขนาดของพัดลมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ
เราจะเริ่มจากพัดลมฮาตาริขนาด 16 นิ้วค่ะ
พัดลมขนาด 16 นิ้วจะมี 2 แบบค่ะ แบบแรกนี่ก็คือหัวกะโหลกเหล็ก ลักษณะจะเป็นหัวเหล็กแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็นหัวกะโหลกอลูมิเนียมนะคะ มาเริ่มที่หัวกะโหลกเหล็กค่ะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นลูกปืนแบบสี่แง่ง ตามรูปนี้เลยนะคะ สี่แง่งก็จะใส่ลงไปแบบนี้และพับขาด้านหลัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหัวกะโหลกเหล็ก ส่วนอีกแบบคือหัวกะโหลกอลูมิเนียม 16 นิ้วหัวกะโหลกอลูมิเนียมเราจะใส่เป็นยางรองสีขาวแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปที่เบ้าได้เลยไม่ต้องคว้านนะคะ กดให้แน่นค่ะ มันก็จะเสมอขอบพอดีเลย และในชุดเราก็จะมีแหวนตั้งระยะไปให้ด้วยค่ะ
ส่วนพัดลมฮาตาริขนาด 18 นิ้วจะมีแบบเดียวเลยนะคะ คือหัวกะโหลกอลูมิเนียมจะใช้เป็นยางดำแบบนี้เลยค่ะ
การใส่เหมือนกันเลยค่ะ กดลงไปนะคะ จะพอดีขอบแบบนี้ ในชุดเราก็จะมีแหวนตั้งระยะไปให้ด้วยนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะเสมอขอบพอดีเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากคว้านนะคะ ก็จะใช้เป็นยางดำเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เราจะทำแบบคว้านให้ดูนะคะ ถ้าเราคว้านนี่ข้อดีก็คือหน้าสัมผัสยางรองมันจะแนบสนิทกับหัวกะโหลกค่ะ
ตัวนี้เป็นฮาตาริ 18 นิ้วแบบคว้านค่ะ พอเราคว้านเสร็จเราก็ใส่ลูกปืนลงไป กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ มันจะจมลงไปเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราไม่คว้านมันก็จะเสมอขอบไม่มีผลอะไรค่ะ แบบคว้านเราก็จะลองแหวนเยอะหน่อย แต่เราก็มีแถมไปในชุดแล้วค่ะ
แบบต่อไปนะคะจะเป็นของมิตซูค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 14 นิ้ว 16 นิ้ว หรือ 18 นิ้วใช้ลูกปืนอันเดียวกันเลยค่ะ ก็คือแบบ3แง่งตัวนี้นะคะ วิธีใส่เราก็ครอบมันลงไปให้มันตรงรูมันพอดีค่ะ แล้วก็กดลงไปจากนั้นก็พับฝาด้านหลังค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เพราะรูเล็ก นี่เราก็จะตอกพับลงไปแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจอะไรก็กดได้ที่ตะกร้าเหลืองเลยนะคะ หรือมีคำถามอะไรก็เม้นถามกันมาได้เลยค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างยากเราต้องตะแคงใส่แบบนี้ค่ะ จะใส่ไปตรงๆไม่ได้เพราะรูมันแคบค่ะ สเตเตอร์มันเล็ก นี่นะใส่ลงไปมันก็จะลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับของมิตซูนะคะ ส่วนพัดลมท่านใดที่เป็นยี่ห้ออื่นไม่ใช่ฮาตาริไม่ใช่มิตซูแต่อยากแปลงเป็นลูกปืนเราต้องวัดที่ขนาดเพลาแล้วก็เบ้าลูกปืนมันค่ะ ถ้ามันเท่ากันก็สามารถใส่ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ